เฮินว่าจะหำว่ามุงเหลาเตี้ยนอนเห็นตาคือผ้าเพราะการคำมาว่าแขนเหลากูหวยเตี้ย ผาตั้งซานก็ป่องแถวตั้งห้องผาตั้งห้องป่องแถวตั้งซานพออยู่ตั้งเลยด้วยตั้งนั้นหันปนหมด เออมันก็โคตรนะคือนั่นมันอาชักเลยสิบแปดปีเออ กะหาอุบเปื้อนก็ไม่สำคัญที่นายเฮือนตายเย่เนาะผ่านมาสำคัญไรมีนก็โลกาลงในเฮ้ยอยู่ว่าผ่านนำใครมีนะ มันก็วนของกูขึ้นกูขึ้นจีเปิ้นเงินนั่นวันนั้นพอสองก็จอมกันหาอะไรเอ๊ เอ๊เนี่ยเออ เฮ็ดให้ก็ตีเปียวเฮ็ดหน้าก็ตีเกี้ยเนี่ยเนาะเนาะผมว่าทุกข้าทุกข้าซ้อมกันตั้งสอง ใจหือมอบ่ได้มีอันไหนเต้เกี่ยวไหน เห็นไหนก็มันก็ เพิ่นเอายอกไปของเจอเขายอกลูกมาเขาได้มีศีลอยู่ลูกเนี่ยเนาะ เขาศีลเขาในไอ้มันลักเนี่ยเขามันลักหรอเขาในเตี้ยเออก็จะข้อช้ำสาตุกกาตามลักในเปิ้นพอจังก็หือ ก็แม่ก็หาเล่ล่ะหามียิ่งอ่ะเปิ้นทำลูกลูกเผยก็ย่อเนาะโอมีเปิ้นทำสอนปันลูกปันล่าเปิ้นอย่าปีกาเกียกันอย่ากะอะไรมันไอ้มันลักกันอย่าไปกะหักมัน เออเฮินจันทางยางเฮินน้องได้ขึ้นยกปัดหยัดนั่นมอก็เฮินว่าขัดป้อปังคมบ่ำจังก็อย่าไปกะ อุบมันใหญ่กะเก้ามัน เออเขากลางวันนี่เดิมดีเดิมลามให้พวกกลางค่ำมาเนี่ยก็ชูไปนั่นเต็มเจ้าในป้องคืนเฮินมา ชูอย่าเพียตัวหน้ามันในว่านั่นเนาะ
โหล
อยู่อีนางเขาเออในว่า เพราะว่ากะหาอุบเขาก็เอ
มาถ่อมเจ้า
อมันถือเจ้า
มาถ่อมเจ้าลุงสามข้า
พวกกะหุบเมียห้าง ซัมบามันหนาวว่ะ พวกกะหาอุ
เจ้าลุงสามข้าเจ้าลุงสามข้า
เช้าซัมบาโหไข่ว่ะ พวกกะหาอุบเมียไม้ซัมบาตั้งหรือตั้งไม่ยังไปป้วนไปขไลโถซัมนั่นนะ
ลุงสามสองข้าเจ้าข้ามา มามือเหลียวมามือเหลียวมามือเหลียว
ไหน กะคือนั้นเปิ้นก็เปิ้นแค่ละตัว
อืมมามือเหลียว
กะอุบินอก็ไปตินปิดกลางเนี่ยว่ะ เออกะหาอุบินามาถมน้ำลายให้นาเห็นว่ะ ว่ากะหาอุบิลาสมาพริกอย่ามาอุปติคันลัดตัวมันทำอะไรวะ เปิ้นกอมใครอุบเยอะก็ ว่าลัดตัวเปิ้นเปิ้นไปแบบ ไปแบบที่กัน ไปแบบที่อ่ะเพิ่นเกียกมัน อ่ามันเอากำใจเนาะกำพังใจเออกำน่ะอยู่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 อ่า มียิงในน้ำอยู่ในเวียงเขานั่นนะในเมืองปาราณสีนั่นพระกอมเกียกมันเตี้ย มันก็อ่าใจคือหม้อเนี่ยว่ามีมีก็มันตายก็เนี่ยว่ามันว่า นี่อย่ากูวันกูวันเนอะอย่าตัวเท่ากับมันตายก็มีมีก็ มีก็มีก็แค่เนอะต้องก็แค้นต้องก็อิ่วก็เนี่ยว่าเนาะ ก็ไอ้พวกอะไรนานนี่ก็นอนรับให้นั่นก็เห็นก็ อะไรมีนั่นนอนรับไปเอ ว่าจะจับนอนไรในโลกอะไรนอนรับจะจับนอนไรนั่นน่ะ พันทางพื้นตั้งพื้นตั้งนอนนอนวนวนพวกก้นพื้นผายไหวตั้งไหวตั้งให้ไหนเอาว่ามันอย่าไปเพราะใครไรมันกำใจอยู่ ย่อกำไหน ไว้ในนอไอ้มันรักในอาชักมาสิบแปดแล้วนะ ซ้ำขึ้นมาใครในกลางเวียงไม่ในกลางเวียงหลงนั่น สามีสเทก็ว่าเฮ้ อะไรสเทกันเนี่ยมักมีหนัก เกี่ยวแล้วเท่าคิงอ่ะมียิงมันก็เท่ามันก็เจ้าก็เท่ามาเท่ามาข้างในเออมีหลวงมันนั่นสมเอารับตาลืมมือหมดกำไหนอ่ะมันก็ว่าเงินเขาก็น้ำคำเขาก็น้ำก็ได้กว่าหามชาวอันอันปอก็เยอะชาวนาปอมาก่อนมันปอสูงปอปอชาวอันใกล้หนึ่งคุยยอกเลยก็เดี๋ยวมาเป็นนายชัดทีมันที่หักเขาโดดเท่าโดดตายมันจะเช่นไหลเขามักมีน่ะเขามีน่ะเขาแก่น่ะก็ได้หาช็อกด้วยสาวหากว่ากูตักกูตีเรียกกะงอกกะเงียนกะเยียนกะโกมกันรอมตุ้ยเนื้อกัดเนื้อป่วยอ่ะยามียิงกองเตี้ยก็อ่ะหังก็หังดีน่ะเราก็เล่าน่ะก้อยกับมีหางจีเปิดชินปัวป่องหน้าชื่อปัวป่องหลังมีช่างเหมียวมีชายข้อมีช่วยเกี้ยวมีหมักเวียนแกนหูช้างหน้าเต้ปางตาเต้เฉาเพลินก็ว่าอีหางหลีแก้สังคงแคมได้ทนอ่ะเนี่ยเนาะก้อยคงยกน่ะแควนี่ว่าเพื่อนว่าการในคิงสัตว์ก็สับกันยามันน่ะสัตว์เท่าก็นั่นก็ยามันน่ะย้อนตีย้อนตั้งกับกับเลยกันนั่นกาการในเมียเขาก็จำบ้ามาหมอละอีมันก็เลยเปียวก็มันละตัวผู้เท่าละอันแกมาเดี๋ยวทำนากิ่วเขาในเออเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดงนั่นมาของพวกกลางวันเด็ดตกมามือจ่อมท้องเอิดเอิดเอิดจอมกิ่วขึ้นขึ้นลงลงนั่นน่ะต้อยเพื่อนนั่นน่ะเนาะเออกะด้วยกะป้อยก็กะด้วยกะกัดก็กะเละเฮ้นั่นน่ะกำไหนเอ๊ะนั่นทำซ้ำว่าไงถอมก้ามเขาก็กำไหนอ๋อเนี่ยว่าพอถึงมาแถมวันมันคิงเสทัดเทงเรียบริมหนักเกินเขาน่ะมันนางก็เรียนกับงอกด้วยเอออ๋อกะแล้วค่ะพ่อเลี้ยงนะกะแล้วค่ะอ๋อ <laughs> เวียกไม่หาที่ว่างไปตั้งหาที่เหลืออ๋อเฮียงมาเหลือแนวขลาโกตุผู้ร้องห้าตัวเออใครลือเต้ใครลือมันไปกินมีก้นว้ามันมีก้นเอ็ดดูก้ามไปเข้าหูเรียบพัดมือเบี้ยเออจางพี่ยังคาลาว่าใครก้ามเข้าหูใครมีโกเอ็ดดูก็เขาคันเอ็ดดูเขาเออพวกเลี้ยงเออมาเบ้กินน้ำกินเนื้อนั่นคาแดมันก็งึกงึกงักขึ้นเมื่อเมื่อมันก็เมียเขาก็อุบจ้าเมื่อเออจ้าเออปเลี้ยงเออปเลี้ยงเขาในที่เป็นก้นพันตัวเท่าตัวตายหัวเขาในไอ้มันเป็นกับหานั่นแท้เออตั้งกำทุ่งบนว่านั่งถูกลูกฉีในฮะรู้ว่าเออสร้างเป็นทางค่าผ่านมันจิ้วมันป้วนเลยค่ะก้อยหนังคือมันตีป้วนหนูป้วนเอาค่ะเออตีป้วนกลางละเออปเลี้ยงเขาว่าที่ว่าเออเปิ้นกินเออจ้อมนั่งกามสวนมุนกามสวนมุนอีนางนี่ก็อีนางในก้นลักเหลี่ยมคาลงก้นหุ้มมองคาลงอ๋อลักเหลี่ยมก็มีคนสอนของลักมาหมอมาหูมาเออมันอยู่เลยตั้งหมอสอนคาลงเมียวในหานางเขาใครโอ้ยาค่ะอ๋อเปิ้นได้เตรียมก้นหมอสอนมันมีมีอะไรอย่างหูคาลงอ่ะเออเปิ้นหมอสอนนะเขาโปเรียกหมอสอนด้วย อ่า เราเปิดได้ บ่ใครใครเปลี่ยนได้โอ้ใครเป็นว่าใครเปลี่ยนใครเอาเนาะอีนางเนี่ยแต่ใครเตะใครตังเอาอาชาได้สิบเออสี่สิบห้าใครโอ้ เนี่ยว่า สิบห้าสิบหกตีแล้วอ๋อเออจะเป็นนะฮะ เขาเขาได้ฮะ อาชักได้ก็มันก่อมเกี่ยฮะนะเขาได้มันอาชักนำมาอีกหนึ่งไว้ มันนำมาหามันเกี่ยก็เนี่ยว่า ไล่ขนาดพวกเดียวมือเดียวอ๋อหกสิบหกฮะ อ้าวใช่ฮะเนาะหกสิบหกเนี่ยเอาไว้ห้าสิบขึ้นสิบหกก็ได้ฮะ เมื่อว่าไหลนางเนี่ยว่า ปริสตะปริสเทเขาไปตั้งหาทีเดียวมาเมื่อเดียวนี่ว่าลูกอ้อมปีนังค่ะเพราะเหมือนที่หักข้าวที่เอาอ้อเนี่ยเออคนเฒ่าเนี่ยหักคนหนุ่มได้ดิถามปลาจะถามปลาโดถามใจคนเฒ่าไว้เออ ว่ามันยุ่มถามด้วยแล้วมันถึงหักกำเดียวอ่ะ ว่าปีนั้นก็เอาข้ากว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็เงินวางคำปันเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่เอามือจ้อมมันให้เอาหน่อยนั่นนะ เออเอามือมืออยู่ด้วยมันกินด้วยมันยาวเนี่ยเมียเขาก็พึ่งนานมากก็ติดตายไปเยอะเบนั่น อีนั่นเมื่ออยู่เลยมันเออเมื่ออยู่เลยมันอาชักเหนือชีชีพาปลายชีหกได้ไรเงี้ยยาว อ่าพออาชักอะไรมาชิบเจ็ดป่ะเนี่ยก็มาสมันก็เฮ้ กำไหนเนาะ อยู่ว่าเมียงหนุ่มผงเท่านาเล่มมั่นใจเคียงเฮ้ สมันว่ะ สิบเจ็ดอาชักมันก็อะไรอ่ะเกิดก็เกิดลูกมันอ่ะก็ไม่เกิดมาลูกใจกองเออแก่อยู่ อย่าเออมาก็เหมือนว่า เออพาปอเมสเทต่างปนะสัมพิงสัมพิงท่าสเทเนี่ยสัมพิงท่าเนี่ยว่า เป็นไอ้สัมพิงท่าสเทแล้วนะใหญ่มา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  อาชักไรมา ไอ้ลูกใจมันน่ะนะสิบสองสิบสามมา สิบสี่สิบห้ามาสิบหกมาอ่ะเนาะเด็ดเด็ดเซลเซล ทำไหนเนาะ อาชัก เมียมันนั่นที่ไรกาหือลาไหนแล้วสามสิบไปอีดอกรู้ หนุ่มน้อยดีนะฮัลโหล หนึ่ง หังเหยอะมาอีแค่หังดีมาติ้งก็เออมันหมดเฮ็ดหังเฮ็ดพังอ่ะรู้เอออำตากแดดรู้อำนุกอำนุกโกมรู้ย้ำผลรู้ อืมก็มันนอมไรเฮ็ดชวนไรเฮ็ดให้อำตากแดดไม่ไรเงี้ยผลเยี่ยมเอ้าหอยเงินหอยคำหนาวปังเชิงไอ้สีเนาะ ไปกะ กำไหน อืมพอมือเลี้ยงมาไก่เอามือเต้าหูปะเตียงยักด้วยเส้นตาเปิ้นกาเปิ้นไป พอเปิ้นกาเปิ้นไปพอหันไก่พอเปิ้นไหวมาหามาแอมไก่วันไหน เออพอเปิ้นไหวมาวันไหนเตี้ยปังถูกใจยุ่ม นี่ไหนน่ะเนาะที่ชัดทีมง่อย ตุ้ยไหน อ๋อ เกากันหักเกากันเปียง พอเมืองเลียงมือเต้าหูปะเตียงปะตัวเปิ้นกว่า ไอ้เกียงว่าเปิ้นเดียวปังก็มาจวนของกินอาจวนกินของของคิงเท่าจะละป่านยืนเงินเก่าคำเก่าหาไว้มือป่านเมฆเขาอันตั้งในนำหนา พวกกับหมอขึงเปิ้นได้มาเอากินหมดยาว พวกกับหมอขึงเปิ้นได้มาเอากินหมดละเนี่ยมันเนาะคิดชัดที่บ่เนาะลูก พอเป็นไหนได้ก็ได้ชิมไว้ สัตว์นี่ว่าสัตว์นาคือบ่ได้สั่งคือเขาเกิดกันเลยคือเขาต้องจักพวกเขาหมอรัดมาคือกับคุดเอาย้ายเอา พอเป็นไหนได้อืมขามีลูกไข่หมดแล้วนะ ขามีลูกไข่หมดแล้วนะ ขี้สัตว์เทกลางคืนมาได้หาบกว่าเออ หาบกับพังกูคืนกูคืน อืมอาช้างอะไรก็เออนับตัวรู้กำไหนเจนจ้ารู้หรอ เออสิบหกสิบหกเอมือไปเอามี กำไหนเอามีมากำไหนสองปีมามาเนี่ยไอ้ทำได้สิบหกสิบเจ็ดจำได้มา เลยแปดสิบไปเออเนาะเออ แปดสิบไปอ่ะมันก็จำตายอ่ะโตขึ้นเงินติ๊กติ๊กโตเงินติ๊กติ๊กโตเงินผังกูขึ้น กูขึ้น ฮ่าโลเนื้อถือนั่นที่น้ำหนาวอ่ะ มีเตอตุ่มมีเตอไม่มีเตอตอกมีเตอทำมีเตอหมักหินอันคุเทพังลิ้นไว้ก็มีสัพพะสัพพะเท เจเจจอดจอดมันก็เฮ็ดไว้หาไว้พังไว้เปิ้นขุมเปลี่ยนตั้งลงไว้เนาะเฮ็ดไว้นะผังไว้นะถึงในเครื่องเออ เติมมาหินไม่ได้อุ้มของหูเติมตูมไม่เป็นไรเอียงก็หมูอ่ะมันนำหนักเติมไม่องเติมไม่